มีสองอย่างเนาะความรู้สึกผมหนึ่ง ผมรู้สึกว่าผมอะ ได้รับมาจากพวกคุณเยอะโดยการที่พวกคุณให้ผมในการที่ให้โอกาสผมในการสอนในการสนับสนุนผมแล้วทำให้ผมสามารถเก่งขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะตอบแทน กับสองคือความห่วงใย ที่ ผมรู้ว่าพวกคุณสุดท้ายชนะไปเพื่อแพ้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าผมปักธงหกปีเนี่ย แล้วผมพาพวกคุณชนะไปเรื่อยๆเนี่ยพวกคุณน่าจะหยุดกันได้แล้ว ผมอะมาอยู่ตรงเนี้ยเพื่อที่จะมาหยุดพวกคุณรู้ป่ะ ผมไม่อยากให้พวกคุณไปต่อ กับตลาดนี้เลยผมพูดตรงๆผมบอกเนว่า ถ้ามึงมีทุกอย่างแล้วมึงหยุดได้ไหม หยุด หยุดเลยไม่เทรดได้ไหม ถ้าเทรดคือความเสี่ยง ไปถือเหรียญเอาไปถือคริปโตเอา ไปลงทุนอย่างอื่นเอา ก็คือให้เรามีมากพอแล้วอะแล้วหลังจากนั้นหยุดเอาตัวเองออกจากความเสี่ยง ผมมาอยู่ตรงนี้เพื่อให้พวกคุณชนะให้พอ ชนะให้พอใจเลยหาเงินให้เต็มที่เลยช่วงที่ผมมาสอนอยู่เนี่ย เหลืออีกสี่ปีกว่าเนี่ย ห้าปีเนี่ย ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนสถานะไปเป็นอย่างอื่น ซึ่งเราก็จะไม่ได้เจอกันแบบนี้แล้วนะ ผมต้องไปทำสิ่งที่มันใหญ่กว่านี้ นะครับ ก็ขอให้ ทำให้เต็มที่ แล้วก็ หยุด ตัวเองให้ได้ แล้วก็ ไปสอนคนอื่นให้เขาหยุดด้วย เป้าหมายของพวกเราคือหยุดนะทุกคน ปลายทางของพวกเราคือหยุด กับความเสี่ยงพวกนี้ให้ได้ แล้วคนอื่นที่เขาต้องมาเสี่ยงใหม่ ก็ให้เขาเดินทางของเขาไป เราก็มีหน้าที่พาเขาไปหยุด เข้าใจปะ ผมไม่ได้สนับสนุนให้พวกคุณเทรดไปทั้งชีวิตนะเว้ย ผมอะ สนับสนุนให้พวกคุณ มีให้พอและหยุดให้ได้ แล้วใช้ชีวิต ถ้าพวกคุณเทรดไปทั้งชีวิตคุณไม่ได้ใช้ชีวิตหรอก ผมเทรดอาทิตย์ละวัน เท่ากับพวกคุณเทรดทั้งเดือนทั้งปี ถ้าพวกคุณออกไม้แม่นเท่าผมอ่ะพวกคุณก็คงคิดว่าพวกคุณก็คงไม่ทำอะไรเลยวันหนึ่งคุณคงจะเทรดอย่างเดียว ทุกวัน นอนอยู่บนเตียงดู Netflix แล้วก็หาจังหวะเข้าออเดอร์แล้วก็เปิดแล้วก็ปิด ใช่ไหม ทำไมผมไม่ทำอ่ะ พอเราคิดต่างกันไง เมื่อก่อนผมเปิดร้านเหล้าเพราะผมคิดว่าร้านเหล้ามีเงินเยอะ เงินหมุนเวียนวันเป็นแสน วันนี้ผมจะเปิดสิบล้านก็ได้ ร้านเหล้า แต่ผมไม่เปิดร้านเหล้าแล้ว เพราะว่าศักยภาพผมมันเกินการที่จะไปบริหารร้านเหล้าแล้ว logic mindset ผมชุดความคิดผมผมเห็นโลกมามากจนผมไม่อยากจะไปทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่แล้วที่มันเป็นระดับจุลภาคที่มันไม่ได้ทำให้คุ้มค่ากับเวลาของผม เพราะฉะนั้นผมก็กลับมาเรื่องเดิมสิ่งที่มีค่ามากที่สุดของพวกเราคือเวลา ถึงบอกว่า จบการหาเงินให้ไวที่สุดและรีบไปใช้ชีวิตซะ อัปเกรดตัวเองให้ไวที่สุด เอาชนะ time frame ชีวิต สี่สิบ ใครเริ่มแต่ ยี่สิบ สี่สิบ คุณควรจะจบละ ผมบอกเนวันนั้นวันนั้นจำได้เลยเนมันยังไม่ถึงไหนเลยนะ ผมบอกเนอายุเท่าไหร่เนบอกเท่าอาจารย์ สามสิบห้า ผมบอกเนสี่สิบนะสี่สิบหยุดทุกอย่างได้แล้วนะ วางแผนเกษียณสี่สิบใช้เงินอย่างเดียวละทำยังไงก็ได้ อีกห้าปีข้างหน้าหกปีข้างหน้า ใช้เงินอย่างเดียว หาไว้ให้พอในห้าปีนี้ และอย่าสร้างหนี้เพิ่ม ถ้ามีเงินไม่พอที่จะซื้อมาเลย ก็อย่าไปผ่อนอย่าไปดาว ซื้อเต็มจำนวนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เรามารวมตัวกันอยู่เนี่ย เราพัฒนาศักยภาพเรา เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อช่วยคนอื่นในวันที่ตัวเองมีพอที่จะช่วย มีความรู้มากพอ มีเงินมากพอ มีเวลามากพอ มีประสบการณ์มากพอ รีบทำตัวเป็นรุ่นพี่ retire ให้ไว เกษียณให้ไว แล้วเอาเวลาที่ใช้ชีวิตส่วนหนึ่งแบ่งออกมาสอนรุ่นน้อง แล้วก็อย่ากลับไปเสี่ยงอีก แต่รุ่นน้องเขาไม่มีทางเลือก เหมือนตอนนี้พวกคุณเป็นรุ่นน้องผมพวกคุณไม่มีทางเลือกเอาใครไม่มีทางเลือกยกมือขึ้นอ่ะคุณไม่ลงทุนคุณจะทำอะไรอ่ะ คุณก็ต้องลงทุนดิวะ ถ้าคุณไม่เสี่ยงคุณจะได้อะไร แต่ผมมาอยู่ตรงเนี้ยเพื่อให้ความเสี่ยงของพวกคุณต่ำที่สุดจำกัดความเสี่ยงให้พวกคุณ แค่นี้ทำให้พวกคุณไม่เสี่ยงอย่างเดียวดายแล้วกัน ไม่อยากจะใช้คำว่ากล้าที่จะเสี่ยง แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะบอกว่า ผมมีอย่างอื่นที่ทำเงินให้ผมมากกว่าการเทรดแบบนี้แล้ว ผมหยุดแล้วคำว่าหยุดแล้วคือหยุดอะไร หยุดพัฒนา จะใช้คำนั้นก็ได้นะ แต่บังเอิญมันไม่ใช่ ทุกครั้งที่ผมต้องกลับมาสอนพวกคุณเนี่ยผมก็ดัน up skill ตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น ผมก็เลยยังนอนไม่หลับอยู่ถึงทุกวันนี้ครับ